ประวัติโดยย่อของแต่ละท่านที่กล่าวชื่นชมในหลวง ซึ่งแต่ละท่านเป็นผู้ทรงคุณธรรม มีผลงานในการทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติและพระศาสนามาอย่างมากมาย คนดีย่อมเห็นความดีของคนอื่นได้ง่าย คนชั่วย่อมเห็นความดีของคนอื่นได้ยาก ผู้มีศีลประพฤติธรรมย่อมรู้เห็นได้ชัดว่า ผู้ใดมีศีลมีคุณธรรม ในหลวงพระองค์นี้ท่านเป็นพระโพธิสัตว์นะ พระภิกษุพระยานรรัตนราชมานิตหรือเจ้าคุณนอน พระผู้มีจริยวัตรงดงาม สละความสุขทางโลกที่ถือว่ามีครบทุกอย่างทั้งฐานะยศและคู่ครอง ออกบวชตลอดชีวิต ฉันมื้อเดียว ไม่ฉันอาหารในวันพระ เป็นผู้เคร่งครัดในพระธรรมวินัย ลงอุโบสถทำวัดทุกวันโดยไม่ขาด แม้ขณะเป็นโรคมะเร็งกรามช้างจนเน่าเฟะ ท่านก็ลงทำวัดสวดมนต์ด้วยสีหน้าปกติ ตลอดชีวิตท่านยอมหยุดลงทำวัดเพียงแค่หนึ่งวัน ด้วยความเกรงใจที่พระพุทธโฆษาจารย์ขอร้อง เนื่องจากเห็นว่าโดนงูกัดเท้าบวมมาก แต่ท่านก็หายเป็นปกติในวันต่อมา โดยที่ไม่ได้ฉันยาหรือไปหาหมอเลย เป็นที่ประหลาดใจถึงกำลังจิตของท่านที่ดับพิษของงูร้ายลงได้ ท่านเป็นพระที่สันโดษมาก กุฏิไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้า หลอดไฟสักดวงก็ไม่มี ดื่มน้ำฝนจากภาชนะที่ทำจากกะลามะพร้าวขัด ที่นอนก็มีเพียงจีวรเก่าปูบางๆ ภายในกุฏิมีโลงศพและโครงกระดูกเพื่อไว้พิจารณาธรรมและเจริญกรรมฐาน ยินดีสนทนาธรรมกับญาติโยมเป็นเวลาสั้นๆ เฉพาะหลังทำวัดเช้าเย็นเท่านั้น ไม่รับกิจนิมนต์ แต่จะมุ่งเน้นการปฏิบัติสมาธิภาวนาอยู่ในกุฏิ ท่านมุ่งเน้นการปฏิบัติให้เป็นแบบอย่างมากกว่าเทศให้ฟัง เมื่อชาวบ้านนิยมไปขอพร ท่านจึงเขียนโอวาทไว้ว่า ทำดีดีกว่าขอพร ท่านสละทุกอย่าง แม้แต่เงินตราก็ไม่เคยแตะต้อง ไม่รับไม่เก็บสะสม ปฏิบัติตนเคร่งครัดตามพระวินัยในทุกด้าน ท่านเจ้าคุณนรรัตน์ราชมานิตอยู่ในเพศบรรพชิตเป็นระยะเวลา สี่สิบหก ปีเต็มจนมรณภาพ